บางคนนี่เขายังรอนเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโมเป็นตัวแกนเป็นนายหน้าขายอะไรลูกค้าไม่ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสําคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อนอเรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะใช่ค่ะตุ้ตี้ฮุมากใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย คือเหมือนกับสนิทเลยอยู่ในโลกมืดเลยรู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ําตาไหลแต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนําเกี่ยวกับตัวยาคอนแทคลองลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับ<ช>กินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตาไม่ความแสบในตานี่รู้สึกว่าจะลดลงลดลงมาก<ช><ช>ความผ้ามัวของสายตานี่ก็ ดีขึ้นก,ก็ดีขึ้นนะมองชัดเจนอ๋อ <c oughs> ค่ะประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสักสิบคะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะครับผมให้เต็มเราเห็นผลชัดเจนเลยครับที่ว่าที่เป็นเหมือนวันขาวข,ข้างๆเนี่ยจะมองจะหายไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าสายตาเราจะมองข้างกว้างขึ้นตอนที่เป็นนะคะทุกท่านมีการตเนื้อนีแอนเมะนรือป่าคะมีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะค่ะ แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนโลมก,ก็น้าตาก็จะไหลแลวในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะมันจะแดงสองข้างเลยค่ะอ๋อค่ะค่ะพอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคืองพอวันที่สองก็รู้สึกน้าตาไม่มีน้ําตาไม่ไหลยหยุดไหลก็ก็ดีขึ้นแล้วก็ที่สัมผัสว่าสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณหกเม็ดใช่ไหมใช่ค่ะทานไปหกเม็ดก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ ไม,ไม่ไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนดีใจมากที่ไ,ได้มาเจอตอนนี้เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า่อนทานมีดานยงังไงบ้างคะออตาวมม่าตาบัวมองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ <S <S ล้วเห็นบ้ามีน้ำตาออกด้วยใช่ใช่ประมาณกี่วันคะัที่ทานไปแล้วก็สำคัญนะไปสองสามวันนี่แหละคือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับอาการคือตาจะแดงนะครับ<ห>จะแสบเคืองตานะเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับเวลาโดนลมนี่ก็ แดคนตาตอบมากเลยครับตอนนี้ก็ตอนที่ส่งครั้งแรกค่ะคุณตาจะแดงมากแี่คว่าตอนนี้ค่ะคณตามีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไปแล้วน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่าทานประมาณกี่กล่องคือน้ำตาหยุดไหลประมาณสักสองกล่องครับคือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนเทคช่วยได้จริงๆครับ ใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะเรื่องปัญหาตามัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะวันนี้พวกมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนํานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะแล้วก็มีลูกค้าตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะเดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะค่ะก่อนทานพี่วันนี้มีปัญหาสายตาไงจ๊ะแสบตาตามมวแล้วก็ะอะไร ใช่ไหมคะผ่าแล้วแต่ก่านที่ผ่าแล้วเป็นไงบ้างก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอ่ะก็เลยเรวก็เลยสั่งดีคอนแทคอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้างดีขึ้นค่ะดีขึ้นชัดขึ้นดูทีวีไม่ต้องใส่แว่นอ๋อค่ะน้ำตาก็ไม่ไหลอ๋อค่ะแล้วทานไปประมาณสักกี่วันนะคะที่ัมผัสได้ประมาณหกเจ็ดวันองค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทคนะคะแล้วสายตามองชัดขึ้นนะคะทุกท่านนะคะเรียกได้ว่ามีความมั่นใจนะคะในสินค้าแล้วแต่วันนี้นะคะพวกจามาตอกย้ำนะคะผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะว่าวิธีการดูของแท้ดูยังไงคะมาฟังกันเลยค่ะตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะเป็นกล่องสีทองนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมีอยแล้วก็จ,จัดจำหน่ายมาแล้วสิบปีค่ะการันตีให้เลยนะคะแล้วค,ะคะุกกะก็เป็นคนที่มีเคสเียงจากผูใ้ใช้จริงเยอะมากๆเลยนะคะใครที่ได้ติดตามช่องพวกอยู่นะคะก็จะเห็นว่าพวกเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะแล้วก็ เสียงนะคะจากผู้ใช้จริงยืนยันนะคะดีคอนแทคดีมากๆนะคะจะช่วยในเรื่องนะคะสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหลนะคะเป็นต้อชนิดต่างๆนะคะวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทต,ตาเสื่อมนะคะดีคอนแทคนะคะจะช่วยฟื้นฟูอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะดูจากเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะวันนี้นะคะพวกจะมานะคะแนะนํานะคะว่าก่อนที่เราจะทานผลิตภัณฑ์อะไรเข้าไปในร่างกายเราจําเป็นจะต้องทราบถึงข้อมูลอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ การดูสินค้าของแท้กของปลอมดูยังไงนะคะท่านหลายๆท่านคงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่ามีสินค้าปลอมนะคะ เพราะว่านะคะเนื่องจากตัวดีคอนแทคเนี่ยทานแล้วเห็นผลแล้วดุกดังมากๆกนะคะก็ทาให้นะคะผู้มีอาชีพเนี่ยนะคะอยากที่จะทําสินค้าลอกเรียนแบบแล้วก็จะจําหน่ายราคาที่ถูกกว่านะวันนี้นะคะแนะนํานะคะทุกท่านสังเกตได้เลยนะคะว่าสินค้าตัวไหนเป็นของแท้และของปลอมแต่มั่นใจได้เลยนะคะสังกับุกของแท้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะวิธีการสังเกตของแท้ดูอะไรบ้างตัวดีคอนแทคจะเป็นกล่องสีทองแบบนี้นะคะสีทองแบบนี้เลยนะคะสีทองแบบนี้นะคะ แล้วจะมีพลาสติกนะคะซีนไว้อย่างแน่นเลยนะคะจะไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกท่านด่านแรกนะคะผ่านไปแล้วนะคะและอีกด่านหนึ่งนะคะและอีกจุดสังเกตจุดหนึ่งะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า QR code นะคะ QR code สำคัญมากๆในการดูสินค้าของแท้นะคะเพราะว่า QR code ตัวนี้สามารถเช็คได้เลยเวลาที่เราเอาไปยิงกับทางบริษัทนะคะ จะขึ้นและแจ้งเลยว่ารหัสตัวแทนคนไหนนะคะเป็นคันเป็นผู้ที่เบิกสินค้าออกจากสำนักงานใหญ่ถ้าสินค้าไม่มีบาร์โคดนะคะไม่มีที่มาที่ไปนะคะฟันธงได้เลยนะคะว่าเป็นของปลอมอย่างแน่นอนค่ะในจุดถัดไปนะคะเรามาสังเกตตัวโฮโลแกรมตรงนี้นะคะจะเป็นอ่โฮโลแกรมกลมๆตรงนี้นะคะซึ่งจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขียนว่า ดีเน็ตเวิร์กนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะจะจําหน่ายโดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวอร์ไวสำหรับออยอนะคะจะอยู่ด้านหลังกล่องนะคะเลขออยอระบุชัดเจนนะคะเราได้รับการยืนยันและรับรองจากออยอค่ะมั่นใจได้เลยนะคะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติร้อค่ะ ทุกท ie ่านจะได้มั่นใจด้วยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับพุกนะคะยังไงก็ได้ของแท้แน่นอนได้ของดีไม่หมดอายุด้วยนะคะไม่มีหมดอายุมีลดใหม่มาตลอดเลยนะคะจากจุดสังเกตเหล่านี้นะคะก็ทําให้ท่านมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะว่าจะได้สินค้าที่ดีและของแท้นะคะพวกจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสําหรับคนที่นะคะยังไม่เคยทานนะคะให้ตัดสินใจซื้อนะคะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูนะคะก็คือตัวแทนจําหน่ายนะคะตัวแทนจําหน่ายที่ถูกต้องนะคะจะต้องได้รับบัตร s ออย่างนี้ค่ะบัตร SM นะคะนี้ค่ะ บัตร SM นะคะักธุรกิจจะต้องผ่านการอบรมนะคะหรือว่าเดีกเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านข้อมูลผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคแล้วก็สามารถที่จะให้คําแนะนํากับลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะสําหรับใครที่ไม่มีบัตร SM นะคะทุกท่านค่ะต้องซื้อนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านการอบรมเขาจะให้ข้อมูลลูกค้าท่านได้ยังไงค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้าดีคอนแทคก,กับบุกนะคะได้สินค้าของแท้แน่นอนนะคะเพราะว่าพวกนะคะได้รับบัตร SM เป็นที่เรียบร้อยแล้วและไม่เพียงแค่นั้นนะคะบุกนะคะยังเป็นโค้ดประจําสํานักงานใหญ่และนะคะลงพื้นที่สัมภาษณ์ลูกค้าจริงนะคะวันนี้นะคะเรามีภาพนะคะเก็บภาพมาฝากทุกท่านนะคะว่าเรามีการลงพื้นที่จริงนะคะค่ะจากจอด้านหลังนะคะนี่นะคะก็เป็นเคสประสบการณ์จริงที่พวกลงสัมภาษ์ลูกค้าท่านอาจารย์พรชัยอยู่จังหวัด นะคะท่านนี้นะคะก็มีอาการแสบตาเครื่องตาน้ำตาไหลนะคะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคเพียงแค่2เม็ดแรกนะคะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงาการแสบเครื่องหายไปแล้วก็สายตาเริ่มมองชัดขึ้นประทับใจนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่เคสตัวอย่างเคสเดียวนะคะแต่จริงๆแล้วพวกเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เราลงพื้นที่จริงลูกค้าเรานะคะตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างอย่างแน่นอนนะ,ะดีคอนแท ق, คค่อนข้างดังดังมากๆนะคะแล้วก็เป็นสินค้านะคะที่ตอบโจทย์สําหรับคนที่มีปัญหาสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัวแสบเครื่องคันตาน้ตาหล ต้อลมต้อหินต้อกระจกปุ้นในตาเสื่อมจอประสาทต,ตาเสื่อมนะคะแล้วการฟื้นฟูนฟนฟนค่ะจะเห็นผลยังไงนะคะสามารถที่จะโทรมาติดต่อบุ๊กได้เลยนะคะโทรมาได้เลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะก่อนที่จะปรับราคาโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะดีคอนแทคอาหารเสริมสำหรับดวงตาเพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวันยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน